สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว สังคมออนไลน์ทุกท่านครับผม ผม นายกเอ็มครับ นายจักรพันธ์สวัสดีครับผม ผู้สมัครนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม ก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อยู่ครับผม ก็ วันนี้จะมาฝากถึง เรื่อง การ ที่เราจะเลือกผู้นำครับผมก็ การที่เราจะเลือกผู้นำนั้นไม่ใช่ว่า เขามาขอให้เราเลือกนะครับ หรือว่า เฮ้ยมาช่วยเลือกหน่อยเพื่อนกันนะครับ แต่ว่า อยากให้ดูที่ประสบการณ์นะครับ การทำงานนะครับ แล้วก็ ทีมงานที่ จะมาทำงาน ในอนาคตว่ามีประสบการณ์มากแค่ไหนนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับ การเลือกผู้นำนะครับ ก็ถ้าเลือกผู้นำที่ เขายังไม่มีประสบการณ์ หรือว่าอาจจะมีประสบการณ์น้อยก็ ให้ ลองคิดแล้วก็ลอง ไต่ตองให้ดีนะครับว่า จะ เลือกใครครับผมไม่ได้โจมตีฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับการเลือกผู้นำให้ฟัง ก็วันที่ ยี่เอ่อวันที่วันที่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะมีการเลือกตั้ง องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ที่กองพัฒนานักศึกษานะครับ ก็ขอเรียนเชิญ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ไปร่วม ลงคะแนนเลือกตั้งนะครับ ใช้สิทธิ์ ของท่านให้เป็นประโยชน์นะครับ เลือก ผู้นำที่มีประสบการณ์นะครับ ทีมงานพร้อม นะครับ เข้าไปพัฒนามหาวิทยาลัยครับ เกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมนักศึกษาครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะ มาบอก ไม่เรียกว่านโยบายดีกว่านะครับ เรียกว่า อ่า สิ่งที่เป็นไปได้ ถ้าผมได้ทำงาน เป็นองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เดี๋ยวเจอกันครับ เบอร์สองครับผม